Which led us to what you already suggested as well, the like academic like summer course, but we thought about maybe even combining the travel and the academic.
The first one, the legendary one, is the BA English, Bachelor of Arts, English Language. I just use the AI character creation to create the characteristic of each curriculum, and you will see next. Second one, which I'm from, this is Global Batch, Global Business and Digital Age Entrepreneurship, or the BBA program. Last but not least, which we are gonna open soon, it is Magic, Media and Global Innovative Communication. And that part is what we are going to talk about today.
มาครั้งนี้เรียกว่ามารอบเดียวแต่เห็นการนำเสนอหลายอย่างมากเลยครับ ตั้งแต่การเรียนการสอนในชั้นเรียนที่เด็กฝรั่งเขาต้อง present งานกัน รวมไปถึงการนำเสนอของเหล่าครูบาอาจารย์ เหล่าคนที่อยู่ในวงการการศึกษาในด้านสื่อนะครับของเยอรมันเขาก็ present กัน แล้วก็ต้องเป็นคน present เองด้วย
เพราะทุกที่มี Present PRACT Me Event ออกไปเล่นข้างนอกกัน จะพาทุกท่านไปดู Presentation ที่มากกว่า PowerPoint ครับ ไปเยอรมันครั้งนี้ครับ นอกจากจะไปเข้าร่วมงานสัมมนาแล้วนะครับ เป็นเวิร์กช็อปเล็กๆนะครับ แล้วก็มีต้องไป present เองด้วยครับ แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับ ทางมหาวิทยาลัย Rheinmain University of Applied Science เนี่ยนะครับเขาก็พาเราไปดูการเรียนการสอนของเขา ไปดูพวก facility ต่างๆ จะบอกว่าห้องสมุดสวยมากครับ ห้องสมุดอันนี้เป็นของคณะบริหารธุรกิจของเขานะครับทำไว้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับ มี space ที่ดีนะครับ แล้วก็มันดูบรรยากาศได้มากนะครับกับการที่นักศึกษาจะไปใช้ชีวิตอยู่ในนั้นนะครับ เป็นการอ่านหนังสือโดยบรรยากาศเงียบๆนะครับ ก็ จะบอกว่าตัวมหาวิทยาลัยเองเนี่ย มี facility ที่พร้อมนะครับมีความสะดวกสบาย แล้วก็มีตัวอุปกรณ์ต่างๆ ที่อำนวยความสะดวกให้กับเด็กๆ ได้ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวรวมไปถึงการเรียนการสอนด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น lab คอมพิวเตอร์ sound lab ห้องตัดต่อห้องถ่ายภาพอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้ตัวไฮไลท์ของผมที่ต้องไปเนี่ยคือนอกจากจะต้องไปนั่งเข้าเวิร์กช็อปแล้วเนี่ยผมมีsession ที่ต้องนำเสนอเองด้วย การนำเสนอครั้งนี้เป็นการนำเสนอหลักสูตร เพื่อ โน้มน้าวใจ key ของโจทย์ที่ได้รับมาคือ เราจะต้องพูดง่ายๆคือขายหลักสูตรเนี้ย ให้กับตัวแทนจากมหาวิทยาลัยอื่นๆ หลาย ๆ ประเทศ ได้รู้สึกว่าเฮ้ยเขาน่าจะมีตัวที่จอยกับเราได้ หรือทำให้เกิดการแลกเปลี่ยน หรือว่า exchange program กับเราได้ หรือมากไปกว่านั้นก็ได้นะครับทำยังไงดีให้เขาสนใจ ทีนี้ก่อนหน้านี้ย้อนกลับไปตอนที่ทางเจ้าหน้าที่ของมหาวิทยาลัย Rheinmain University of Applied Sciences ติดต่อเข้ามา ก็ได้ถามเขาว่าการ present ครั้งนี้มันจะเกิดขึ้นในลักษณะไหน เพราะว่า ผมจำเป็นต้องรู้สถานที่และ ตัวการ presentation คร่าวๆ เราจะได้วางแผนได้ถูกครับ สิ่งที่ตอบกลับมาคือมันจะขึ้นโปรเจคเตอร์นะ เป็นห้องประชุมอ่ะโอเคได้ ถ้าเป็นรูปนั้น ผมเลยวางแผนว่า อยากจะสร้างสิ่งที่เรียกว่า spectacular presentation หรือว่าสิ่งที่จะทำให้เกิดการจดจำได้ในระยะเวลาอันยาวเนี่ยนะครับ หรือสิ่งที่เขาจะจำได้มากไปกว่าเนื้อหา พอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย การวางโครงของเนื้อหาเลยจำเป็นมาก เนื้อหาที่เอาไปเล่าให้ฟังเนี่ยเป็นเรื่องของหลักสูตร ซึ่งแน่นอนว่ามันจะค่อนข้างมีความซีเรียสนิดนึงว่าเอ้ยต้องเรียนวิชาอะไรบ้างต่างๆ 1 2 3 4 ถูกไหมครับ ถ้าเกิดว่าพูดกัน เป็นแบบคร่าวๆเบื้องต้น ดังนั้นผมเลยตัดสินใจว่ารอบนี้เราจะไม่เล่าแค่หลักสูตร แต่จะเล่า เป็นเรื่อง ที่มาที่ไปของมันคืออะไร หรือผมไปเจออะไรมาบ้าง จึงเกิดเป็นอันนี้ขึ้น รอบนี้เป็นรอบที่ได้ใช้ Data Storytelling อย่างจริงจังครับ คือเป็นการวางหมากตั้งแต่สไลด์แรกจนถึงสไลด์สุดท้าย ผมมีเวลาประมาณ 20 นาที ในการนำเสนอหลักสูตรนี้เพื่อให้เกิดความ รู้สึกว่ามหาวิทยาลัยอื่นสนใจอยากจะจอยด้วย และเขาควรจะจอยตรงไหน เพราะฉะนั้นผมก็ไล่ตั้งแต่ เรื่องราวมันเป็นยังไงก่อน ผมไปเก็บข้อมูลมาผมเจออะไรบ้าง แล้วก็ค่อยๆเล่า insight ไปทีละเรื่องทีละ point ครับ แล้วก็นำไปสู่ตัวที่เป็น climax ก็คือหลักสูตรเนี้ยหลักสูตรนี้จะทำหน้าที่เป็น climax ของการเล่าเรื่องครั้งนี้ แล้วพอ climax ปุ๊บเนี่ยมันก็จะ ลากยาวไปหาการคลี่คลายว่าเออแล้วมันยังไงต่อ มันจะ work อย่างไร หรือคนอื่นๆ ในมหาวิทยาลัยอื่น ๆ ที่ฟังเขาจะมีโอกาสได้เข้าร่วมตรงนี้อย่างไรบ้างครับ อันนี้ก็จะเป็นช่วงที่คลี่คลาย แล้วก็สุดท้ายตัดจบโดยการให้เขาสามารถสแกนเอา Presentation ชุดนี้กลับไปที่บ้านเขาได้เพื่อไปคิดต่อหรือว่าไปพิจารณาต่อในการมาเข้าร่วมกันครับ ตัว QR ตรงนี้แล้วก็ลิงก์ข้างล่างนะครับเป็นตัว Presentation ตัวเต็มนะครับ สามารถ ไปดูได้นะครับ หรือว่าลองดูก็ได้ความยาว 22 นาทีครับผมเป็นการ Presentation ที่เอาหลักสูตรไปขายเขาครับ
Impossible possible today. Let's give you the big image first. If we spin the globe around, we are there at the center of Thailand, Bangkok. So we have been there as the institute for 24 years already since 1999. And we are a little part of the big university, Ramkhamhaeng University, the more than 50-year-old open university for everyone's lifelong learning. So this is the first thing. And after that, I just asked them about the attitudes toward their future career. There are 14 questions which they can answer accordingly to their attitudes in a 1 to 5 Likert scale. Strongly agree to strongly disagree. And here are the results.
They were interested in the music industry and the way that they go for the YouTuber and influencers the most in tier 1. And the second tier, we have something about the designers, the people who just work in the background, like scene design, screenplay, set design, event designer, coordinator, graphic designer is over here in tier 2. Tier 3, we have the visual effects, editing, production, acting, costume, and makeup. And what is interesting over here is, here, I have the magic wand also. So here, we have the news reporting at the last one. So I think this insight tells us something. If we talk about the media and communication right now, the students here in grade 12, grade 11, and so on, they kind of give more value to some kind of entertainment rather than journalism. So in this year 3, semester 1, or if we count 6 semester, we will get at the semester 5. In this semester, students are expected to earn 21 credits or 7 courses. But again, because this semester, those 7 courses, they are all electives. So students can shop. So they can just open the menu and see the option which fits them the most, which fit their budget, fit their life, fit their lifestyle, and whatever. So what happened here is we'll have the list of the course over here, and then student will shop, select 7 out of this. และนอกจากนั้นเองผมพอรู้ว่าจะต้องไป present ในลักษณะเนี้ยเลยดีไซน์อะไรอย่างหนึ่งพอดีบังเอิญหลักสูตรที่เอาไปเนี่ยมันชื่อว่า Magic MAGIC ครับ Media and Global Innovative Communication พอมันเป็น Magic ปุ๊บเราเลยอยากจะสร้างความเป็น Magic เป็นกิมมิคขึ้นมานิดนึง ก็เลยคิดintegrate ตัวเองในฐานะเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยนะครับ เป็นคนที่ต้อง present เนี่ยให้มันสามารถมี interact กับตัวโปรเจคเตอร์ที่มันเกิดขึ้นได้ อันนี้ก็ต้องใช้แอนิเมชันเข้ามาช่วยนะครับ แล้วเราก็ต้องคิดเป็นภาพก่อนเลยว่า เฮ้ย scene นี้เราจะหมุนลูกโลกนะ scene นี้เราจะปัดขึ้น แล้วเราจะให้แอนิเมชันมันขึ้นตามมือเราเหมือนเป็น touch screen อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็พยายามคิดในส่วนนั้น แล้วก็เอามา integrate กันนะครับ จนกลายเป็น Presentation ที่ออกมา 22 นาทีตรงนี้ครับ ก็ดีใจที่ feedback ที่กลับมาตรงนั้นก็คือหลาย ๆ คนก็ชอบ หรือว่าแม้กระทั่งมหาวิทยาลัยในยุโรปบางประเทศอย่างนอร์เวย์เองเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเออเฮ้ยเขาอยากให้เด็กมีskill เหล่านี้ได้ เพราะว่ามันก็เป็นพื้นฐานของงานแอนิเมชันได้ประมาณหนึ่งเหมือนกันครับ ก็คิดว่าจาก Presentation ที่เอาไปนำเสนอเนี่ยก็น่าจะต่อยอดต่อไปได้ในเชิงของการขายไอเดียด้วย แล้วก็ทำให้เกิดความจดจำได้ด้วยครับ จากทั้ง structure ที่วางไว้ในรูปแบบของการเล่าเรื่อง แล้วก็เรื่องของแอนิเมชันเทคนิคต่างๆ ที่เอาตัวเอง integrate เข้าไปกับงาน Presentation ให้มันเป็นเนื้อเดียวกันครับ
เตรียมพร้อมกลับบ้านแล้วครับ เดี๋ยวจากนี้บิน 12 ชั่วโมง 11 ชั่วโมงกว่าครับ จาก สถานไม่ใช่สถานีสิสนามบินแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ กลับไปสุวรรณภูมิ รอบนี้มา จริงๆด้วยอานิสงส์ของการนำเสนอล้วนๆครับ คือว่าทางมอที่เยอรมันเนี่ยเขามาที่บ้านเรา แล้วก็ผมมีโอกาสได้นำเสนอ present หลักสูตรไป แล้วเขาก็ชอบมาก เขาก็เลยเออเนี่ยมันมีงานนี้พอดีเขาอยากให้เรามานำเสนอที่นี่ มาครั้งนี้เรียกว่ามารอบเดียวจะเห็นการนำเสนอหลายอย่างมากเลยครับ ตั้งแต่การเรียนการสอนในชั้นเรียนที่เด็กฝรั่งเขาต้อง present งานกัน รวมไปถึงการนำเสนอของเหล่าครูบาอาจารย์ เหล่าคนที่อยู่ในวงการการศึกษาในด้านสื่อนะครับ ของเยอรมันเขาก็ present กัน แล้วก็ต้องเป็นคน present เองด้วย ครบรสครับ ครบรสจริง ๆ แล้วก็ ดีใจตรงที่พอเรานำเสนอแบบที่เราทำอยู่อย่างเงี้ยครับ แล้วก็ ในประเทศอื่นๆเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเออเฮ้ยมันทำอย่างนี้ได้เหมือนกัน เราสร้างแรงบันดาลใจใหม่ให้เขาได้ในการนำเสนอครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะ ในการมาครั้งนี้นะครับ ทริปนี้ 7 วันครับผม 1 อาทิตย์เต็มๆนะครับ มาอยู่ที่เยอรมันอยู่ที่แฟรงก์เฟิร์ตนะครับ ก็ ถ้าใครได้มาแนะนำ vegan apple pie ครับอร่อยจริงๆ อร่อยมากเลย อร่อยทุกร้านเลย คือผมมากินทุกวันเลยนะครับ แล้วก็ประทับใจมากครับ ช่วงหน้าร้อนก็ร้อนพอๆกับบ้านเรา แต่ว่าไม่ได้ร้อนชื้นมากนะครับ มีแดดแต่ว่าไม่มีเหงื่อนะครับ ก็โอเคอยู่ มีลมเย็นๆ สบายอยู่นะครับ แนะนำให้มาครับ ถ้าใครต้องมา เดี๋ยวขึ้นเครื่องก่อน เจอกันที่เมืองไทยครับ ไปแล้ว สวัสดีครับ